อ่ะตัวเกมเป็นงี้เว้ย พวกเราประมาณทั้ง สี่ถึงหก คนเนี่ยต้องทำการยกเข้าไปในบ้านผีเพื่อทำการเอาวัตถุที่มีค่าไปขาย เพื่อให้ได้กำไรคล้ายๆกับ Lethal Company เว้ย แต่ตรงที่ว่าวัตถุเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพังได้ทำให้เราจะต้องยกวัตถุในที่ดีๆ แต่อุปสรรคของเกมเกมเนี้ยมันก็จะมีผีไล่กระทืบเราเว้ย ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถและก็แตกต่างกันไป เราสามารถฆ่าตกรรมมันได้นะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยาก ถ้าพวกคุณพร้อมกันแล้วก็เข้าเกมแล้วก็เล่นกันเลย ว่าเราจะยกบ้านผีไปได้กี่หลังกัน ฮัลโหลคุณแจง เออลืมไป ฮะ
What
ฮะ
What
คุณแจงพูดอะไร
Open ใหม่อ๋อไม่ได้ไม่ได้ตั้งใหม่หรือเปล่า
เออใช่คุณแจงตั้งไมค์ก่อน
ไอเออไอ้สัส
อุปปากมึงไอ้เหี้ย
อ๋อ
ประมาณนั้นเราเวลาเปิดคุณแจเคยได้เล่น ปิดเอาเอาไอ้นั่นมาเอาเอาไอ้เอาไอ้รถเข็นมาเอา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 รถเข็นมาปิดปิดตาย
เปิดปีเลย อ่ะอ่ะอ่ะ
ปิด ปิดตายมันปิดตายไอ้เปรตนี่ไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย กูสู้ผีได้แล้วเว้ย
โอ้ยโอ้ย Chainsaw Man อุ้ย
แน่จริงมึงก็มาดิ
ไอ
เขาสู้ได้ไหม
ไอ้กะไอเอิร์ธตายไอเอิร์ธตาย
พี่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 กูแจกไปแล้วไอ้มิกมิกมาเก็บศพกูด้วย แต่พี่อยากได้ตังค์กว่านี้
คุณแจงอยู่นู่นคุณแจงอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
อยู่อยู่ฝั่งไหนอะ
อยู่ริมนู่นเลย อยู่ฝั่งนู่น
เปิดมาแล้วก็ตายกันอีกแล้วเหรอ กระทะ
แต่ตาได้ไงอ่ะกูมีปืน
ไอ้เหี้ย
อือ อืออ๋อ
เออ
เออมึงมึงสู้กูอ่ะแกแกกู
เจอ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพากันตกไอ้ต้น
มาดิ
กูแจกสู้มันกูแจกสู้มัน
เออหลบได้
ลบลบลบ
มาดิ เออ
เฮ้ยมึงรังแกผู้หญิงไอ้เหี้ยนี่
อุ้ยไปแล้วเออ หลบได้ไงวะ
กูแจกแม่งหลบอุ้ยกูแจกหลบอุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไป เออเออ
อุ้ยกูแจกแม่งเก่งอะโคตรหลบเก่งเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ เออ
เฮ้ย
เอา
เอาควาย ควาย
ไอ้ควาย
อันนี้คือเราชนะเหรอ อ้าว
ใช่กูแจกกูแจกชนะเว้ยทุกคนต้องตายแหละแต่ว่านั่นแหละ
ไอ้เหี้ยมีคนเอาค้อนทุบหัวตัวเองไอ้เหี้ย
แจงคุณแจงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ้ว
เราหัวเราะแน่
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธเอาเอา <laughs> กูแจงดูดิ
อะไรอ่ะ อุ้ยคอมพิวเตอร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฟอสซิลกูแจงเจอของไหม โอ้
เจอเงินอ่ะคุณปืน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันใส่ได้ปะตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนค่อยๆตั้งนะอย่าโยน
ทำไมเกมมันตกจังวะ
วาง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 ดิ
โอ้ย โอ้ย
มึง
โอ้ย
รีบพวกมึงอะวางก่อนที่จะได้ยึดกันไอ้เหี้ย เท่าไหร่นะหกพัน
ประตูเปิดเอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้ายว้ายโอ้
โอ้ย อ้าว
อ้าว
ตายเลย
เราตายคือมันมันมาจังหวะไม่ทันตั้งตัว
เออ
โอ้โห เฮ้ยมันทำลายของ
โอ้ย โอ้ยไม่ทำลายของ
เฮ้ยเฮ้ยเอิร์ธสู้เอิร์ธสู้
มาดิมาดิมาดิกูบอกไอ้สัตว์มาดิ
ไอ้มิกช่วยเอิร์ธดิ หยิบหัวคุณแจงสู้มัน
<laughs>
ไอ้
หยิบระเบิดหยิบลูกเกี้ยงหยิบลูกเกี้ยงอ้าวเรียบร้อยเลยแต่ละพวกเรา
อ้าว
พี่ปืนรอดไหม
ลูกเกี้ยงลูกเกี้ยงลูกเกี้ยงไอ้มิกลูกเกี้ยง
เรียบร้อย
เอ๊ะ
เออนั่นแหละ มิก
นี่ระเบิดใช่ไหมพี่
yes มิกรับใช้ชาติซะ
ผมไม่โดนมิก
มันไม่ เฮ้ยเฮ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้ผลได้ผล
ไม่ตาย
ตายไหม ตาย
ตาย
อู้
เย้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้
เย้
อู
ยโหดโหด
้
แต่เราเสียทรัพย์สินเยอะเลยนะไอ้เหี้ย
โอ้เสียไปสามพันเมื่อกี้
ไอ้ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก
น่าแน่เลย
ดื้อ
ผมอยากเจอเอลอ่ะผมอยากเจอโดม
ผมว่ามันคงจะไม่มีตัวอะไรมากินหรอก
ตัวด้วย
มันทำอะไรตกหรือมีไม่มี
นี่
มันมันรู้ไว้แต่มันไม่มันรู้แต่มันไม่สงสัยตัวเอง อืม มากูปิดให้เลย
ไม่
อ๋อ สัตว์เอ้ยแล้วเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ แล้วเสียงอะไร อะไรวะพวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย What the fuck โอ้ยกูละเหนื่อยใจกับพวกเหี้ยนี้จริงๆ โอเคยินแม่ของครบแล้วไปข้างหน้าอะไรโอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้ว
มันกระตือมัน
เป็นไง
เออ
มา
เชี่ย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 
เราเท โอ้อะไรอะ อะไร
ไอ้พวกนั้นโดนเล่นแน่ ไอเอิร์ธอย่า
ลูกบอลลูกบอล
เอาเวนเจอร์เซบอลเออเออโอเคไม่ work ไม่ work หนี
ลูกบอลเร็วลูกบอลลูกบอล ลูกบอล เอา เจอเจอเจอ
เอาไว้เจ้า
หนีหนีหนี
ขายขายพี่ขายพี่ปืนได้ไหมครับ
โอ้ยกีตาร์เชี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันน่าจะเล่นได้นะ
ไหน เฮ้ย
ลองดูดิมิก
เดี๋ยวไหนไหนพี่ปืนพี่ปืนผมลองเล่นได้ใช่ไหมพี่
ได้ได้ได้ดูนี่ดูนี่
ผมลองเล่นได้ใช่ไหม
เนี่ย กิ่งกังกุลิกุลิกุวาลา ไปละไอ้เหี้ยโอ้
มา
โทษโทษโทษพี่ พี่ปืน
โอ้ยหลบหลบหลบ
อะไรไม่มีอะไรกูเอง
อ๋อก็แค่เอิร์ธไอ้เหี้ยเอ้ยมึง
ไม่ใช่กูเอง
อะไร
หลัง
ไดมอนด์ ไดมอนด์
ได้มาเย่
พี่เอิร์ธบอกมีตัวอะไรมาไม่รู้ พี่ปืนพี่ปืนมันมีของ
ก็
โอ้
ชิ้นนึงอ่ะ
โอ้อิน
ยิงมันพี่ปืนยิงมันยิงมันยิงยิงมัน
ยิงแล้วยิงแล้วลุมกระทืบ ฆ่ามัน ยกข
กระทะคุณห่วง
ึ้นลง ยกขึ้นลงยกขึ้น ยกขึ้นยกขึ้นลงยกขึ้นลงสวย
โอ้
อู้เลเวลหกโอเคทุกคนตั้งใจทำงานอย่าตายเด็ดขาด เอิร์ธ เอิร์ธเอิร์ธมันไปไหน
เอิร์ธอยู่ไหน
เอาแล้วกูบอกให้จริงจังไอ้เหี้ยที่เสือกซ่อนตัวเดี๋ยวมันหลบในตู้อะ ระวังนะกุญแจ
กูเจอละกูเจอเอิร์ธละกูเจอเอิร์ธละกูเจอเอิร์ธละ
เออกุญแจกุญแจระวัง
กูว่าแล้ว
โน่น เฮ้ย
เว้ย
ระวังระวังระวัง โอ้ยเชี่ยแล้ว
มาคุณจับคุณจับคุณจับ
มึง
โอ้ยมัน
จับมันไว้
จับมันไว้จับมันไว้โอ
เอ อเอ้
้
ย
ย
อืม
นำนำนำ
อืมหอมจริงๆอืม
พี่ปืนใช้ปืนยิงเหรอ
แน่นอนดิสัตว์
อามทุกคนบอสใหญ่มาแล้ว
เฮ้ย shut the fuck up ลุมกระทืบ
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไหนอยู่ไหน
เอาตายแล้ว
โอ้โหสองแควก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 อีไอเฮ้ยผมจะเอาเป็ดเข้าเตาพี่พี่พี่มาดูมาดูมาดูผมย่างเป็ดผมย่างเป็ด
เป็ดโคตร
พี่ปืนพี่ปืนผมย่างเป็ดย่างเป็ด เป็ดย่างกินไว้เข้า
ไปดูไปดูเหตุการณ์หน่อยดีกว่า
เป็ดย่างเป็ดย่างเป็ดย่างกินไว้เข้า
อย่าบังอย่าบังมึงอย่าบังอย่าบัง
ไอ้เหี้ยเป็ด
เป็ดย่าง
เป็ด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  เค เอ็ม
อ่า
สวย
ว้ายิงกูไม่โดนไอ้เหี้ย
โอ้โอ้มิกตายตายสองหรือตายหนึ่งเออตายสอง
ตายสองพี่ เฮ้ยพี่ปืนทำไมผมเดินไม่ได้
อย่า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 หยุดหยุดหยุด
ไอ้เหี้ยบิ๊ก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 
เฮ้ยไอ้ไอออน ไอออนตะ
ไม่ตายไม่ตายใช่ผม
มันตายไอ้ควาย โอ้แม่ง
วาโลนไอ้เอิร์ธวาโลน
มึง
อะไรวะเนี่ย
อ๋อระเบิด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 จับโยนจับโยนจับโยน
ระเบิดระเบิด
จับจับโยนลงเหวได้ไหม
จับ จับโยนลงเหวได้แต่มัน
จับโยนลงเหว
เอ่อ มันไปหาพวกเขาแล้ว
กลับมาดี
เฮ้ยไอ้เปรตมานี่ อมปากกูซะไอ้เหี้ย
พี่ปืนมีกระทะให้ผมไหม จับทุบจับโยนลงไป
โอ้ยเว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 ้ย
กูทำไงดีวะจิตกูแม่ง ตายแล้วกัน
ปีสองเอาตาย
โอ้
เอาตาย
เอาไอ้ไอ้ไอ้นนท์นี่
เอา
พวกพวกกูสาหวังไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้ยกระแจกแตกเลย
ไอ้เหี้ย
เจอระเบิดกู
เชสซอแมนเย้
อยู่ไหม
เย้
ลุยเลยลูกโม่
โอ้ย
ตายดิ เอาบ้าพี่ปืน
ตาย เออ เออเออ
โอ้ยเหี้ยพัง
เอาล่วงไปแล้วเหลือมึงกับกูแล้วนนท์อือ ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย เฮ้ย เฮ้ยชุบเออเออเจ๊
โอ้
อ้า
ไอ้
แล้วแล้วมาทุบตัวเองตาย
เอ้า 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 หนุกมากครับ
นั่นก็ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณสำหรับที่รับชมคลิปมาถึงจุดนี้นั้น Good day say goodbye ครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>